หญิงก็สิมีหลายคนถามฉันเข้ามาว่า ฉันใส่ครีมใส่เซรั่มหรือว่าใส่อีหยังต่างๆเกี่ยวกับหน้าของแบรนด์ยี่ห้อใดมื้อนี้ฉันก็สั่งมาใหม่เป็นรอบที่ 2 แล้ว อันนี้ก็สิเป็นตัวที่ฉันใส่อยู่ก็เป็นของแบรนด์แบรนด์เอดค่ะ ฉันก็สิสั่งมาเป็นเซตเลยเด้ตัวแรกที่ฉันใส่ก็คือน้ำตบก็สิซอยในเรื่องความชุ่มชื้นซอยให้ผิวอิ่มน้ำอันที่ 2 ก็คือเซรั่มค่ะก็ลงตามกันไปเลยเซรั่มนี่ก็สิเป็นเซรั่มสูตรเข้มข้นก็สิซอยในเรื่องกระชับรูขุมขนบอกคักและนี่ต่อมา อันนี้ก็สิเป็นครีมบำรุงก็เป็นครีมบำรุงผิวหน้าอันนี้ก็สิเป็นตัวซอยในเรื่องฟื้นฟูผิวอย่างเร่งด่วนเลยเด้แล้วก็ซอยในเรื่องหมองคล้ำพร้อมเสร็จแล้วต่อมาก็สิเป็นหยังวะติสุดท้ายก็คืออายครีมค่ะก็สิเป็นแนวทาใต้ตานั่นละฉันก็สิโบกวนรอบๆดวงตาก่อนนอนก็สิซอยในเรื่องลบเลือนริ้วรอยและก็ความหมองคล้ำรอบดวงตาได้บักดีเลยเด้ทั้งเบิดจีโตนี่ฉันก็สิลงไว้ก่อนนอน จากนั้นฉันก็สิบ่กินข้าวแลงค่ะเฮาก็สิกินน้ำบักเขือเทศแล้วก็นอนตัดภาพมาที่ตอนเช้าตี 5หลังจากลงคลิปแล้วเฮาก็สิมาหาอาบน้ำอาบในค่ะ และนี่ก็สิเป็นอีกตัวหนึงที่ฉันใส่ก็คือโฟมล้างหน้าของเขา บอกเลยว่าใส่ง่ายสะดวกแล้วก็ล้างหน้ารู้สึกว่ามันสะอาดแหมแล้วก็อีกอย่างก็สิมีฟองบักหลายเลยเด้ อันนี้ฉันบอกเลยว่ายิงฉันใส่กล้องนี่กล้องธรรมดาของ iPhone เลยเด้สดก็ปลาอยู่ตลาดกับแม่นาฉันนี่แหละค่ะ <laughs> หลังจากอาบน้ำออกมาแล้วเฮาก็สิมาทำการลงน้ำตบของแบรนด์เอดคือเก่าหลังจากนั้นเฮาก็สิมาลงเซรั่มก็เฮ็ดตามสเต็ปเดิมที่เฮ็ดมื้อคืนนั่นล่ะเสร็จแล้วก็สิทาครีมแต่ว่าครีมรอบดวงตาฉันก็สิทาแค่ตอนก่อนนอนเด้ยามมื้อเช้าฉันก็บ่ทาลงเซรั่มลงครีมเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิมาลงตัวนี้ค่ะ กันแดดกันแดดของเขานี่ก็สิมี SPF 50บวก PA บวกบวกบวกเลยเด้อผลิตภัณฑ์ที่เว้ามาทั้งเบิดนี่นะก็สิมีส่วนผสมของกาเล็กโตไมเซตหรือพิเทลามันก็คือหยังวะติก็คือสารสกัดที่ทำการหมักบ่มจากยีสต์สกุลกาเล็กโตไมเซตทำการหมักบ่มโดยใช้เวลานาน เพื่อให้มันทรงคุณค่าของน้ำหมักยีสต์น่ะแหมเพื่อว่าให้มันมีประโยชน์ต่อผิวพรรณเฮาให้มันได้มากที่สุดหลายที่สุดจังซี่นะแล้วอีกอย่างผลิตภัณฑ์อันนี้ที่ฉันใส่อยู่นะหญิง บอกเลยว่าทุกตัวนะก็สิซอยในเรื่องลดเลือนริ้วรอยได้บักดีเลยเด้สาววัย 30 อัพอย่างเราควรใช้นะคะ <laughs> หลังจากลงครีมต่างๆ แล้วเฮาก็สิมาเริ่มทาหน้าเป็นงิ้วเลยบัดนี้หลังจากทากันแดดแล้วเฮาก็สิปัดแก้มให้มันแดงคือจังดากลิงเพราะว่าสโลแกนเฮาแดงไว้ก่อนเดี๋ยวอ่อนเองค่ะ <laughs> เสร็จแล้วเฮาก็สิมาทำการโปะแป้งพับให้มันมนอกโลกแบบนี้ล่ะเพราะว่าหยังว่าติเฮาบ่เน้นความละมุนความ smooth ดอกเฮาเน้นความหนาโบะหนาลอยหนาพุ่งค่ะ <laughs> หลังจากนั้นเฮาก็มาเริ่มขั้นตอนแรกที่การเขียนคิ้วค่ะคิ้วนี่เฮาก็สิเขียนตามใจที่เฮามักแต่ที่สำคัญเฮาก็ต้องนึกถึงคันธนูเอาไว้เฮ็ดจังใดก็ได้ให้มันคือคันธนูหลายที่สุด <laughs> ขีดคิ้วแล้วแล้วเฮาก็สิมาแต้มโบกตาบัดที่นี่นี่ล่ะหลายคนที่ถามว่าโบกตาเจ้าเฮ็ดจังไดมันคือฮอดคำก็โบกเข้าไปหลายๆหญิงโบกให้มันหนา2-3ชั้นพุ่นน่ะให้ขูดออกแล้วทาได้อีก3คนพุ่นน่ะ <laughs> หลังจากนั้นก็มาทำการกรีดอายไลเนอร์ค่ะเสร็จแล้วก็ตบแป้งฝุ่นตบแป้งฝุ่นเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิทำการทาลิปสติก หลังจากนั้นเฮาก็สิตบท้ายด้วยการเฮ็ดหยังว่าติปัดมัสคาร่าคิ้วก็สิปัดให้มันพุ่งไปฮอดดาววีเลยดาววีอยู่ไสว่าติบ่มีบ่มีจุดหมายปลายทางเว้าไปเรื่อยๆเว้าไปซื่อๆ <laughs> จากนั้นเฮาก็สิมาจัดแต่งเสื้อผ้าหน้าผมให้มันเรียบร้อยใส่วงใส่แหวนใส่นาฬิกอกนาฬิกาหวีเผาหวีผมให้มันดีเฮ็ดคือจังเฮาสิออกไปหาเตรียมตัวแล่นใหม่น่ะนะแต่ที่ไหนได้เฮาไปเฮ็ดงาน มื้อนี้ก็บ่ได้มีคลิปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้ FC เบิ่งดอก เพราะว่า FC หลายคนก็ขอฉันเข้ามาว่าติดใจในการแต่งหน้าของฉัน อยากเห็นขั้นตอนการแต่งตัวแต่งหน้าอีกรอบ และนี่อ้ายก้อนแก้วก้อนคำเพิ่นก็เลิกมาตี 5 ค่ะ อุ้ย ละเบิ่งสงสัยคิดฮอดเมียวะ บ่ เขาบอกว่าเขาง่วงนอน <laughs> มื้อนี้ก้อนแก้วก้อนคำนางก็แว่นมอเตอร์ไซค์ไปหาซื้อกับข้าวกับน้ำมากินเอง ว่าเมียคาสร้างหยังวะติ ก็คาเฮ็ดคลิปถ่ายคลิปการแต่งหน้าให้ FC เบิ่งนั่นล่ะ <laughs> ก็อีกอย่างก็สิมาบอกเคล็ดลับการดูแลผิวหน้าผิวพรรณของเจ้าของให้ FC เบิ่ง เพราะว่าหลายคนก็ถามก็ขอเคล็ดลับมา เฮาใช้หยังดี เฮามีหยังดี เฮาก็ต้องมาบอกต่อค่ะ เพราะว่าแบรนด์เอจที่ฉันใช้ที่ฉันบอกไปตั้งแต่ต้นนะ มันก็สิเป็นสารสกัดที่นำเข้าจากเกาหลีเลยเด้ และนี่หลังจากกินข้าวเช้าแล้วก็มาหาย่างเซินเว้านัวหัวม่วนนำหมู่คือเก่า จากนั้น 7 โมง 50 เฮาก็ขึ้นมาออฟฟิศ ก็มาหยังวะติ ก็ต้องมาเอาคาเฟอีนเข้าร่างกายซะก่อน บอกแล้วก็บ่แม่นคนติดกาแฟ แต่ว่าคันบ่ได้กินแฮ่งปวดหัวซื่อๆ <laughs> มาฮอดหญิงเอ้ย ละเบิ่งส่วนสิยกกาแฟได้นั่งฝอยวาบๆกับหมู่อยู่ ย้านตายแต่บ่ได้เว้า เว้านี่ก็บ่ได้เว้าเรื่องหยังดอก เว้าพื้นผัวค่ะ ก็สำหรับผลิตภัณฑ์ที่ฉันใช้ให้เบิ่งเนาะ ผู้ใดสนใจ ฉันก็สิขึ้นเพจขึ้นช่องทางไว้ให้อยู่นี่ แล้วก็ท้ายคลิป ถ้ายังบ่จุใจและยังบ่พอใจ เดี๋ยวฉันสิถิ่มไว้ในคอมเมนต์อีก ก็นี่แหละหญิง สรุปเคล็ดลับการดูแลเจ้าของของฉันน่ะ ฉันก็ว่าคลิปนี้ฉันเสียสละในการเฮ็ดกับข้าวมาบอกเคล็ดลับบอกเธออย่างคักเลยเด้นี่ <laughs> และนี่ก็คือช่องทางการสั่งซื้อค่ะ เพื่อผู้ใดสนใจนำฉัน